ครับวันนี้เป็นตัวยาริสนะครับ 1.5 นะครับ ตัวนี้ก็ ลูกค้าวันนี้มีมาติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวรอบหน้าได้เดินกระจก ตัวญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็มีติดตั้งพวงมาลัยนะครับ เป็นมัลติฟังชันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ลูกค้าเลือกเป็น วงปี 12 นะครับ มีหลบเข่านะครับ ตัวนี้ไฟหรี่ก็จะเป็น สีฟ้านะครับวันนี้ทำให้ลูกค้านะครับนี่พี่เขามือ ฉมังจับได้ตัวนี้พอดี ปกติมันจะเป็นสีส้มธรรมดาครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับวันนี้วงก็จะมาญี่ปุ่นครับ มันจะมี paddle shift มาให้ด้วยนะครับ ตรงรุ่น นี่นะครับ มันน่าจะเป็นพวกของ RAV4 นะครับ มันจะมี paddle shift มาให้ด้วยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ paddle shift ตัว cruise control นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แถมให้ลูกค้าไปนะทั้งชุดนะครับ ก็ multi ก็ซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ครบทุกปุ่มนะครับ display ตัวนี้ก็สามารถ เดินเพิ่มได้นะครับ เดินเพิ่มที่ตัว ไมล์รถนะครับ ปกติเราจะกดที่นี่นะครับ กดแล้วก็ reset trip A trip B ที่ปุ่มนะครับ สามารถมาเดินเพิ่มได้นะครับ แต่ตัวนี้ต้องรื้อไมล์ออกมาทำนะครับ ตัวนี้ครับก็ใช้งานได้ทุกปุ่มครับ อันนี้ก็ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ เลื่อนเพลงนะครับ นี่ก็ใช้ YouTube ครับ เลื่อนไปเลื่อนกลับนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับคำสั่งเสียงก็เซตเป็นเล่นกับหยุดให้นะครับ กดหนึ่งทีเป็นหยุดนะครับ กดอีกทีก็เล่นนะครับ ไม่ต้องใช้นิ้วมาแตะที่จอนะครับ นี้นะครับ ในส่วนของรับสายวางสายถ้าเชื่อมต่อบลูทูธไว้นะครับ กดรับสายตัวนี้ก็จะเด้งไปหน้าโทรศัพท์นะครับ รับสายได้นะครับ โหมดก็จะกลับมาหน้าหลักนะครับ มาหน้าหลักแบบนี้ตัวนี้ก็ เวอร์ชั่นของจอตัวนี้ครับ จะ ชอบมีปัญหานิดนึงครับ เกี่ยวกับมัลติฟังชันนะครับ การตั้งค่าแก้ไขก็จะไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่ารถนะครับ SWC นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ตะกี้นี้ไปเปิด option ให้มันขึ้นมานะครับ ตรงนี้เวลาเซตนะครับ จอรุ่นนี้นะครับ ผมก็จะ balance ไว้ให้ที่ 1K นะครับ ค่า balance ปุ่มกับจอนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นพวก Monotech พวกอะไรเงี้ย ยี่ห้อนี้มันจะเป็น ใช้ซอฟต์แวร์ ของจอตัวนี้ครับ เวลาเซตต้องให้ปุ่มไอ้กลมๆแดงๆกับขีดล่างติดพร้อมกันครับ ไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ กดเซตยังไงก็ ไม่สามารถกดปุ่มทำงานได้นะครับ ตัวของจอตัวเวอร์ชั่นแบบนี้ครับ ต้องแก้ไขแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมาไล่ที่ balance SWC ตรงนี้ครับตอนนี้ผมตั้งไว้ 1K ผมไล่มา สักประมาณ3ตัวครับก็ 1K ก็ค่า balance ที่สุดนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าตัว ยาริสครับ 1.5 ครับ รับทำหมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ บริการดุจญาติมิตรตะคิดตังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ